แรงกดดันของผมจะเป็นดังปืนยิงให้เราเสียสติ โอเค วันนี้มาแปลกแนวใหม่ อย่างที่ทุกคนเห็นกันต้นคลิปอะไรก็คือแรงกดดันของผมที่แปลกสุดๆเพราะได้มาจากนกแก้วมาคอ คือเรื่องมันเกิดตอนที่ผมซื้อโคตรพ่อโคตรแม่เม็ดมะม่วงหิมพานต์จำนวน10 ตันเพื่อมากิน10 วันราคาเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เมื่อผลกินไปคำแรกผมก็ขายทิ้งมาทันที ไม่ใช่เพราะว่ารสชาติมันไม่อร่อยนะ แต่มันเป็นเพราะว่ามีอะไรสักอย่างที่ผมกัดไม่เข้าอยู่ในปากเมื่อมาดูดีๆ มันคล้ายๆไข่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมก็ไม่รู้ผมก็เลยคัดจีมันทิ้งไป แต่ตอนนั้นผมอยู่บนดอยอินทนนท์ซึ่งผมเป็นเจ้าของเองแหละ และผมกำลังจะเจาะดอยอินทนนท์ของผมอยู่ ซึ่งผมจะลองเจาะให้ถึง bedrock ไปเลย พอดีคนมันอยากรู้ว่าใต้โลกเป็นยังไง โอเคกลับเข้าเรื่องตะกี้ผมโยนไข่ลงไปใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นลาวาอยู่ข้างล่าง ไข่มันก็ลอยตามลาวาไป แต่หลังจากนั้นสิ่งที่คาดคิดไว้แล้วว่าต้องเกิดมันก็เกิดขึ้น มันก็ได้กลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่นกแก้วมาคอที่ออกมาจากไข่ลาวา แต่เดี๋ยวมันเพิ่งออกมาจากไข่ มันยังเป็นตัวเด็กอยู่ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีขน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชี้พายแล้ว
แน่นอนมันกลายเป็นนกย่างในลาวา แต่เนื่องจากมันเป็นของแปลกจึงมีด็อกเตอร์คนหนึ่งซึ่งเป็นด็อกเตอร์ของแปลกนั้น ที่ชอบรวบรวมของแปลกเขาเลยขี่รถคาร์บอนกันไฟกันลาวากันทุกอย่างก็กันความร้อนขี่ไปเพื่อไปเอานกมากิน ฮ่าได้นกมาแล้ว เขากลับไปที่แลบของเขาและกำลังจะกินนก แต่เผอิญว่า
มันมีเด็กกระโปรงที่ไม่ใช้แว่นนับตักอยู่ตรงนี้
บ้านะนี่แค่เราทำ YouTube แต่ไม่ได้ใส่แว่นออฟตัส มันถึงกับโดนนกแก้วโง่ๆดูถูก อย่างนี้ต้องส่งนกแก้วนี่ไปให้เอส และคนอาจจะสงสัยว่า
ไอ้หมอนั่นมันรู้ได้ไงว่าต้องส่งไปที่บ้านเอส
ถ้าพวกคุณใช้สมองคิดสักหน่อยก็จะรู้นะ
ผมจะแปลงร่าง
ผมไม่ต้องพูดเยอะนะ